ก็ลองเอาสารในชีวิตประจำวันนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ
ค่ะ
น้ำสบู่อย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่อยากสนใจก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ
ลองทดลองกันได้นะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใช้พวกเคมีภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำก็ต้องระวังนิดนึง พวกนี้อาจจะมีฤทธิ์กัดกร่อนสูงนะคะ เราก็เลือกหน่อยนะคะ
ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะอยากจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์แบบนี้กับผักและผลไม้หรือว่าจะเป็นนะคะอย่างสารเคมีค่ะอย่างที่คุณครูนัทได้บอกกันไปก็ให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยเนาะจะได้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
สารเคมีค่ะ ค่ะค่ะ จะ ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยกับคำตอบถูกไหม
เออค่ะเก่งมาก
ถูกไหมคะ โอ้ยเก่งจังเลยขอเสียงปรบมือกับตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากๆเลย
ค่ะ ยอดเยี่ยมเลย
เดี๋ยวให้คุณครูนัทนะคะสรุปคำตอบกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะว่าวันนี้เนี่ยกับการทดลองวิทยาศาสตร์ผักและผลไม้
ค่ะ ค่ะ
ในครั้งนี้ค่ะ
ก็คือ น้ำจากกะหล่ำปลีม่วงเนี่ย เราเรียกว่ามันเป็นตัว indicator ค่ะ indicator ก็คือเราเป็นใช้เป็นสารที่ใช้บ่งชี้ความเป็นกรดเบสของสารต่างๆได้นะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าสารแต่ละชนิดเนี่ยมีความเป็นกรดมาก มันก็จะค่อนไปทางแดงมากๆนะคะ ถ้าเป็นเบสมากก็จะลำดับตั้งแต่สีม่วงๆม่วงๆจนกระทั่งไปเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งสมบัติอันเนี้ย ก็เลยทำให้เรามีกิจกรรมอย่างนี้ค่ะกับเด็กๆได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในครอบครัวได้เลยนะคะ
เด็กๆสนุกไหมคะ โอ้โห
สนุกค่ะ <laughs> ค่ะ
เสียงดังเลยสนุกนะคะ เอาล่ะตอนนี้ภารกิจของเราค่ะกับการทดลองวิทยาศาสตร์ผักและผลไม้นะคะเด็กๆก็สนุกสนานแล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภารกิจในครั้งนี้นั่นเองเอาล่ะขอเสียงปรบมือกับตัวเองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเยี่ยมม้าก
เย เยี่ยมมาก ค่ะ
ค่ะวันนี้ลูกก็ได้ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่ก็ทำให้เขารู้สึกสนุกแล้วก็อยากที่จะ รู้ว่าคำตอบในการทดลองออกมาเป็นยังไง ก็ดีค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มีกิจกรรมดีๆสำหรับคุณแม่แล้วก็คุณลูกที่จะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะการทดลองวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องสำคัญวิทยาศาสตร์อยู่ใกล้ๆตัวเราเด็กอย่างน้อยๆเนี่ยน้องจะได้เรียนรู้ว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยมันง่ายไม่ยากต่อไปก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับวิทยาศาสตร์แล้วก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสมขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ที่ลูกๆได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ก็ทำให้ลูกๆสามารถเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้ง่ายขึ้นก็ทำให้สามารถเรียนรู้ได้กว่าการเรียนในห้องเรียนครับ
เด็กๆได้มาทำกิจกรรมนอกสถานที่ในการทดลองวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ทำให้เด็กๆได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ กับวิทยากรใหม่ๆ ที่เด็กๆได้สัมผัสและทำให้เด็กๆได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นนอกห้องเรียนค่ะ
สำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์รอบตัวง่ายๆในวันนี้นะครับน้องๆสนใจและเข้าใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นครับเพราะว่าน้องๆได้มาเรียนนอกสถานที่ได้เปิดโลกทัศน์ทำให้น้องๆเข้าใจวิทยาศาสตร์แบบสนุกสนานครับการทดลองนี้เป็นการทดลองง่ายๆสถานที่นี้น้องๆมาเปิดโลกก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับ นานมีบุ๊ค เลิร์นนิ่ง เซ็นเตอร์ ครับผม
ค่ะ การที่เด็กๆเขาสงสัยสิ่งใดก็ตามนะคะ แล้วผู้ใหญ่อย่างเรานะคะ เปิดโอกาสให้เขาได้สัมผัสทดลองนะคะ หาคำตอบให้คลายสิ่งที่เขาสงสัยนะคะ สิ่งนี้นะคะเมื่อติดอยู่ในตัวเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ไม่จำเป็นต้องท่องนะคะ การท่องไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ ต้องให้เห็นของจริงค่ะ ผ่านการทดลองค่ะ
ในที่สุดค่ะน้องๆก็สามารถค้นหาคำตอบนะคะผักและผลไม้นะคะกับกรดและเบสนั่นเองค่ะถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้รับของที่ระลึกนะคะพร้อมเงินสนับสนุนต่อยอดความฉลาดรอบด้านโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่180 มิลลิลิตรกันทั้ง3ครอบครัวเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของ Kids on Site แล้วค่ะวันจันทร์หน้านะคะพี่ออนจะพาน้องๆนะคะจากโรงเรียนอะไรไปเรียนรู้ที่ไหนนะคะต้องรอติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณครูนัทนะคะพี่นานะค่ะคุณครูนวยค่ะและก็คุณพ่อคุณแม่นะคะน้องๆทั้ง3ครอบครัวเลยจากโรงเรียนอนุบาลทอฟ้าด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะที่ขาดไม่ได้เลยกับเอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆนะคะในวันนี้ศูนย์การเรียนรู้นามบีบุ๊คส์ เลิร์นนิ่ง เซ็นเตอร์ นั่นเองค่ะเอาละค่ะหมดเวลาของพวกเราแล้วต้องลากันไปก่อนจะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะโอวัลตินสมาร์ทเย้